หลังกลางภาคเนื้อหาก็แน่นแน่นมากแน่นจริงๆนะครับโดยเฉพาะบทนี้นะครับบทนี้แน่นมากแน่นทั้งเนื้อหาแล้วก็แน่นในข้อสอบปลายภาคเอาข้อสอบมาล่ออีกแล้วนะครับ ข้อสอบปลายภาคนะครับ Physics ของเราเนี่ยมีทั้งหมด อยู่ด้วยกัน10บทเนาะ10บทใช่ไหมครับ บทที่1ถึงบทที่4เนี่ยนะครับบทนำด้วยเนาะ อันนี้คืออะไรครับ midterm เนาะ แล้วบท5นะครับอาจจะถึงบทที่10แต่อาจจะไม่มีบางบทนะครับในนี้เดี๋ยวจะแจ้งให้ฟังอีกทีแต่เป็น5 6 7 8 9 10มีประมาณเท่าไหร่ครับจำนวนบทก็คือ5 ถึง 6บทเนาะ นะครับข้อสอบจะเป็น ปรนัย50คะแนนนะครับ50ข้อ50คะแนน โดยประมาณนะครับ ชีวิตนะครับขึ้นอยู่กับกขคงนี่แหละครับโอเคไหมครับเนาะ นะครับ ผมบอกไว้เลยบทที่5บทเดียวเนี่ยครับ มีคะแนนอยู่ที่20 ถึง 25คะแนน บทเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ตั้งใจดีๆบทนี้นอกจากจะเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันการทำงานของเราแล้ว ข้อสอบก็เยอะด้วยนะครับบทนี้นะครับ20 ถึง 25คะแนน ดีๆนะ แล้ว บทนี้มันคืออะไรผมเคยเกริ่นนำตอนสอบกลางภาคตอนเรียนเนื้อหากลางก่อนกลางภาคทำไมว่า มันก็คือบทที่อะไรครับ มันคือบทนำบทที่1บทที่2บทที่3บทที่4เอามายัดรวมในบทที่5โอเคไหม โดยที่เนื้อหาบทที่1 2 3 4จะเป็นเชิงอะไรหมดเลยครับ เชิงเส้นวัตถุเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับเคลื่อนที่ในแนวแกน x หรือแกน y ใช่ไหมครับเนาะโอเคไหมครับ ดูเชิงเส้นก็จะมีการกระจัดใช่ไหมครับการกระจัดคือเดลต้า x ใช่ไหมครับ ความเร็วคืออะไร คือ v ใช่ไหมครับแล้วก็อะไรครับ ความเร่งคือ a โอเคไหม บทที่5ก็จะมีฝาแฝดของเขาครับก็คือ การกระจัด นะครับ ความเร็ว แล้วก็ ความเร่งนะครับ การกระจัดความเร็วความเร่งนะครับอันนี้คือเชิงอะไรนะครับอีกรอบหนึ่ง เชิงเส้น บทที่5เนี่ยครับมันคือเชิงอะไรครับ เชิงมุม แค่นั้นเลยนะครับถ้าเข้าใจเชิงเส้น เชิงมุมจะง่ายมากๆ บางคนบอกว่า เข้าใจตรงไหนนะครับคะแนนยังไม่ถึง10นะครับตอนนี้นะครับ กลับไปทบทวน มันเป็นพื้นฐานที่ต้องสะสมไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าจบไปแล้วฉันจะไม่เอามาเรียนต่อไม่ต้องมาคิดไม่ต้องคิดถึงมันนะครับ เราต้องเอาไปใช้จนทำงานนะครับ Physics นะครับถ้าไม่มีความรู้ทาง Physics ไปสร้างบ้านนะครับโยธานะครับบ้านอาจจะล้มได้นะครับเพราะว่าไม่เข้าใจคำว่าจุดศูนย์ถ่วงอะไรแบบนี้เป็นต้น นะครับศูนย์กลางมวลไม่เข้าใจนะครับบ้านล้มนะครับได้นะครับ บ้านพังมีนะครับ ออกแบบท่อไม่เป็นนะครับน้ำไม่ขึ้นไปข้างบนเพราะว่าความดันไม่ถึงกว่านี้ นะครับ ก็เป็นความรู้ทาง Physics ที่เราจะได้เรียนกันใน Physics หนึ่งนี่แหละนะครับถ้าไปเรียนวิศวะไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าช็อตลัดวงจรเพราะไม่มีระบบ safety อะไรแบบนี้ครับเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับพวกเรานั่นแหละวิศวกรนะครับเป็นคนเซ็น แบบเพื่อที่จะให้เขาสร้าง เป็นไงครับไม่มีความรู้ทาง Physics เป็นไงครับ เซ็นอะไรรับเงินไปแต่สุดท้ายบ้านเขาไฟไหม้ถูกฟ้องล้มละลายได้นะครับ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นตั้งใจดีๆนะเราคือความหวังของประเทศชาตินะครับ <laughs> กดดันไปอีกนะครับ แต่มันคือสิ่งที่ดีเนาะถ้าเรามีความรู้เหล่านี้มีแต่คนอยากจะมาจ้างเราทำงานนะครับเนาะเครดิตดีอ่ะเชิงมุมนะครับเชิงมุมเนาะ แล้วมันก็จะมี อันนี้คือพยายามมันจะมีการเคลื่อนที่ที่ความเร่งเป็นไงครับ ที่ความเร่งคงที่ใช่ไหมคุณไหมครับ ถ้าความเร่งคงที่จะมีสมการอะไรนะครับ จลนศาสตร์ใช่ไหมสี่สมการสามสมการตัวนั้นใช่ไหมครับ เชิงมุมก็จะมีเหมือนกัน ที่อะไรครับอัลฟาตัวนี้นะครับ คงที่ก็คือความเร่ง ถ้าเป็นบทนี้จะมีความเร่งแล้วก็ใส่คำว่าเชิงมุมเข้าไปความเร่งเชิงมุมที่คงที่ก็จะมีสมการอะไรของเขาเหมือนกันครับ จลนศาสตร์เหมือนกันแต่จลนศาสตร์เชิงอะไรครับ เชิงมุมแค่เปลี่ยนตัวแปรเฉยๆนะครับเปลี่ยน x เป็นอันนี้ครับเปลี่ยน v เป็นโอเมก้าเปลี่ยน a เป็นอัลฟาแค่นี้เลยนอกนั้นหลักการเหมือนกันนะครับ โอเคไหม บท ที่ ไหนอ่ะบทที่สองก็จะมีอะไรครับ มีแรงเนาะ ซิกมา F เท่ากับ ma เมื่อมีความเร่ง เมื่อวัตถุมีแรงลัพธ์มากระทำแล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งกฎข้อที่เท่าไหร่ของนิวตันนะครับ ข้อที่เท่าไหร่ สองสอบไปแล้วนะครับเนาะ เชิงมุมก็จะมีเจ้านี่ครับซิกมา torque ซิกมา torque จะเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ I อะไรนะตัวแปรที่แทน A ตัวแทน A คืออะไรนะครับ คืออะไรนะครับ คืออะไร ตัวนี้ใช่ไหมก็จะเป็น I อัลฟามันเปลี่ยนตัวแปรแบบนี้แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับโอเคไหมครับ แล้วตัวที่เราเห็น โผล่ขึ้นมาในนี้ครับ M M คืออะไรนะ เชิงเส้น M คืออะไรนะครับ มวลของวัตถุใช่ไหมครับเพราะ M คือเมตรไงครับอาจารย์นะครับ อันนั้นเป็นหน่วยเนาะแต่ M อันนี้มันย่อมาจาก mass ที่แปลว่ามวลนะครับเนาะมวลคุณสมบัติของมันคืออะไรนะ เชิงเส้น ถ้ามีมวลมากทำให้หยุดยากและหยุดง่าย ถ้ามันวัตถุกำลังเคลื่อนที่อยู่ หยุดยากเนาะโอเคไหมครับ แต่ถ้ามวลน้อยจะให้หยุดก็หยุด เป็นไงมอเตอร์ไซค์อ่ะขับไปปุ๊บหยุดปุ๊บเหยียบเบรกก็หยุดเลยใช่ไหมครับเนาะอันนั้นคือหยุดเป็นไง หยุดง่าย นี่คือมวล นี่คือนิยามของความเฉื่อยครับ ความเฉื่อย แต่ถ้าเป็นเชิงมุม I ตัวนี้แหละครับ เขาจะเรียกว่าโมเมนต์ความเฉื่อยเป็นชื่อของบทเลยนะโมเมนต์ความเฉื่อยตัว I ตัวเนี้ย มันก็เป็นคุณสมบัติของวัตถุที่เป็นไงครับ ที่เป็นไง ต้านการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน แต่ที่นี้ต้านการเปลี่ยนแปลงแบบไหน แบบหมุนก็วัตถุหมุนอยู่อ่ะนึกถึงล้อรถก็ได้ ถ้ามันหมุนอยู่ใช่ไหมครับ ถ้ามันมีโมเมนต์ความเฉื่อยมาก หลักการเดียวกันครับ หยุดยากและหยุดง่าย เมื่อกี้ถามว่าถ้ามีมวลมากหยุดยากหยุดง่ายครับ ถ้ามันเคลื่อนที่อยู่หยุดยาก ถ้าไอมากเหมือนกันโมเมนต์ความเฉื่อยมากมากเป็นไงครับ ถ้ามันหมุนอยู่ก็เป็นไงถ้ามันหยุดก็ยากเหมือนกัน โอเคครับ มากกับยากสะกดคล้ายๆกันครับอากอากเหมือนกันนะครับนะครับ มวลมากหยุดยากนะครับ มวลน้อยเป็นไงครับ หยุดง่าย โอเคไหมครับโมเมนต์ความเฉื่อยมาก หมุนอยู่ก็หยุดเป็นไงครับ ยากโมเมนต์ความเฉื่อยน้อยหมุนอยู่ก็เป็นไงครับ หยุดง่าย ถามใหม่ ถ้าวัตถุมี I ตัว I ตัวเนี้ยนะครับ ตัว I ตัวเนี้ยครับ ถ้าวัตถุมีโมเมนต์ความเฉื่อยน้อย ถ้าจะทำให้หมุนใครจะหมุนง่ายกว่ากันครับ ตัวที่มีโมเมนต์ความเฉื่อยน้อยหรือมากที่หมุนง่ายกว่า ก็ยังเป็นไงครับ เป็นไงครับ ตัวที่น้อยไงครับ มันจะง่ายทั้งสองแบบ จะเริ่มให้หมุนก็ง่าย จะทำให้หยุดก็ง่าย เพราะว่านิยามของมันก็คือเป็นคุณสมบัติในการต้านนะครับนี่ต้านการเปลี่ยนแปลง ต้านหมุน ต้านการเปลี่ยนแปลงการหมุน ก็คือการต้านการเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่แบบหมุนนั่นเอง โอเคไหมครับเนาะมันมีมากมันก็เลยต้านมาก มันก็เลยหยุดยากหรือว่าทำให้มันหมุนก็หมุนยากด้วยโอเคเนาะลองนึกตามนะ เป็นเซนส์ที่เราต้องได้ในบทนี้ถ้าไม่ได้จะงงมากๆนะครับ อันนี้ยังเล่าให้ฟังเฉยๆเนาะนอกจากนี้แล้วนะครับ บทโมเมนตัมก็คือ P ใช่ไหมครับ P คือโมเมนตัมเนาะเชิงเส้นจำได้ไหม P เท่ากับอะไรนะ M คูณอะไร M คูณ V เนาะใช่ไหมครับ ที่เราจะสอบกันเนี่ยครับ อาทิตย์นี้เนี่ยมั้งอาจารย์น่าจะปล่อยภายในอาทิตย์นี้แหละให้เราพวกเราสอบนะครับ น่าจะสอบด้วยตนเองนะครับ เชิงเส้นเป็นแบบนี้ เชิงมุมอ่ะ มีเหมือนกันครับ L นะครับ L คือโมเมนตัมเชิงมุมนะครับ M ตัวแปร M คืออะไรนะ ตัวแปรที่มาแทน M คืออะไรนะครับ ในเชิงเส้นในเชิงมุมครับ คืออะไรนะ I ตัวแปรเชิงเส้น V เชิงมุมคืออะไรครับโอเมก้าเห็นไหมมันเปลี่ยนกันแบบนี้เลยนะครับ ตัวแปรมันแทนกันแบบนี้เลยนะครับ เนาะบางคนบอกว่าอะไรนะครับ เนี่ย x ก็คืออันนี้ใช่ไหมครับ v ก็คือ อันนี้ a ก็คืออัลฟาใช่ไหมครับ เนาะ จับคู่ให้นะครับ I M M เชิงเส้น I เชิงมุมนะครับ เนาะ เปลี่ยนไปแบบนี้เลยนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ นอกนั้นหลักการคล้ายๆกัน แค่อันหนึงเป็นเชิงเส้น อีกอันหนึงเป็นเชิงมุม หลังกลางภาคเรียนเชิงอะไรนะครับ เชิงอะไรครับ เชิงมุมนะครับ โอเคนะครับ เนาะ โอเคไหม เห็นความสำคัญของมันหรือยังครับบทนี้ นะครับ สไลด์นี้ อยากจะ พูดให้ฟังว่ามันสำคัญนะครับ เนาะได้ประเด็นนี้ไหมครับ มันสำคัญนะครับ เพราะว่าอะไรคะแนนเต็ม50เอาไปแล้วเท่าไหร่ครับ20 ถึง 25 คะแนนบทนี้ ตั้งใจนะครับ เนาะตั้งใจนะครับ บทนี้นะครับ นอกจากนี้เรายังมีพูดถึงบทพลังงานด้วยใช่ไหม พลังงานนะครับ พลังงานคือ E เนาะ หลังกลางภาคก็มีพลังงานเหมือนกันครับ เนาะ พลังงานเนี่ย ง่ายที่สุดแล้ว เพราะว่ามันไม่ต้องคิดทิศทางไม่ต้องคิดอะไรใช่ไหมครับ แต่ เนื่องจากว่าก่อนกลางภาคเป็นเชิงเส้นก็คือพลังงานในการเคลื่อนที่ปกติในแนว เส้นตรงแนวราบแนวดิ่งใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็น เชิงมุมเนี่ยครับ หลังกลางภาคเนี่ยครับ พลังงานก็จะมีพลังงานในการเคลื่อนที่ นะครับ บวกกับพลังงานอะไรครับ พลังงานในการ หมุน มันจะมีตัวพลังงานเพิ่มขึ้นมาคือพลังงานของการหมุนเพิ่มขึ้นมาด้วย นะครับ เนาะ พอจะเห็นภาพไหมครับ ก่อนกลางภาค เอามาประยุกต์ใช้หลังกลางภาค เนาะเอาเห็นภาพนี้ก่อนว่าหลักการของเขาเนี่ยคล้ายๆกัน แค่เติมคำว่าเชิงมุมเข้าไป นะครับ ตัวแปรถ้าเราเข้าใจความสัมพันธ์ของตัวแปร นะครับ สมการที่เรามีก่อนกลางภาคเราก็แปลงจากสมการก่อนกลางภาคเป็นสมการหลังกลางภาค แทนค่าสูตรแทนค่าอะไรแทนค่าตัวเลขเหมือนกัน นะครับ บทนี้ จะมีความยากในการแก้สมการเพิ่มขึ้นมาอยู่นิดหน่อยนะครับ เนาะ ยกตัวอย่างเช่น นะครับ อันหนึ่งที่พวกเราทำไม่เป็นหรือไม่รู้เรื่อง หรือว่ายังไง หรือว่ามีเซนส์ ประมาณ 60-70% เลยนะครับ ที่ทำอันนี้ไม่ได้อย่างเช่น มีแท่งไม้ ยาวอะไรครับ ยาว L เนี่ยครับ สมมติเนาะแท่งไม้ยาว L แล้วเขาบอกระยะจากนี่มานี่ก็คือ L ส่วน L ส่วน 4 สมมตินะครับ จากนี้ถึงนี่ L ส่วน 4 คำถามถามว่าระยะนี้เท่ากับเท่าไหร่ ระยะ D เท่ากับเท่าไหร่ทำไม่เป็นนะครับ D เท่ากับเท่าไหร่ครับ แล้วก็อะไรครับ L ส่วน 4 บวกอะไร บวก D ต้องมีความยาวเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ L เพราะนั้น D เท่ากับเท่าไหร่ก็ L L ลบ L ส่วน 4 ใช่ไหมครับ ก็คือ 3L ส่วน 4 นี่แหละครับ ทำให้เป็น 60% ของทุกๆปีนะครับเนาะอันนี้คือเป็นคณิตศาสตร์พื้นฐานที่เราต้องทำให้ได้นะครับ ความยาวนะครับ ที่เป็นช่วงๆ2อัน ในช่วงเดียวกันบวกกันก็ต้องเท่ากับความยาวทั้งหมดใช่ไหมครับ โอเคไหม นะคณิตศาสตร์ตรงนี้นะครับ ควรจะทำให้เป็นการ integrate การ diff นะครับ เทียบกับตัวแปรใด ๆ เนี่ย ก็ต้อง ทำให้เป็นด้วย เพราะว่าเขาจะตามมา จำได้ไหมก่อนกลางภาค สมการจลนศาสตร์ใช้ได้เมื่ออะไรนะครับ ความเร่งเป็นไง คงที่ ใช่ไหมครับ หลังกลางภาคสมการจลนศาสตร์ก็จะใช้ได้เมื่อความเร่งคงที่ แต่ถ้าความเร่งไม่คงที่เมื่อไหร่นะครับ ในการหาสมการต่างๆ ก็ต้องทำการอะไรครับ diff หรือ integrate หาพื้นที่ใต้กราฟใช่ไหมครับ ดวงตาก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่แค่เปลี่ยนจากเชิงเส้นเป็นเชิงมุมเฉยๆ บางคนว่าดวงตาคืออะไรนะครับ จำได้ไหมนะครับ ดวงตา นะครับ ที่มันไปข้างหน้าไปข้างหน้าคืออะไรนะครับ หาอะไร หาความชันหรือการ diff ใช่ไหมครับเนาะแต่ถ้าย้อนกลับเป็นการอะไรครับ หาพื้นที่ใต้กราฟ หรือว่าการ integrate โอเคไหม integrate เทียบกับตัวแปรอะไรอะไรก็ไม่รู้ นะครับ แล้วแต่นะครับ ก็จะเทียบ กับตัวแปรที่อยู่ตรงไหนนะครับ เนาะ โอเคเนาะ อันนี้คือเกริ่นนำให้เห็นถึงความสำคัญหรือว่าความสัมพันธ์กันระหว่างก่อนกลางภาคกับหลังกลางภาค โอเคนะ ครับบางคนบอกว่าตอนนี้คือหลุดไปแล้วนะครับ ถ้าหลุดไปแล้วนะครับ ควรจะกลับมาโดยการไปทบทวนดูนะครับวิดีโอที่มีให้นะครับ ย้อนหลังนะครับ พื้นฐานสำคัญมากๆนะครับ บางคนผมเห็นหน้าพวกเราทุกๆปีนะครับ อยากจะเรียนกับผมนะครับ ควรจะไปเรียนกับคนอื่น หรือว่าวิชาอื่นๆบ้างนะครับหมายความว่า Physics 2อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วพยายามนะครับไม่อยากให้มาเสียเงินค่าเทอมอยู่ในนี้นะครับ เนาะ อยากจะค่าเทอมมันคูณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ เทอมหน่วยกิตละเท่าไหร่ครับ800คูณ4 8 4 32พวกเราเคยไปทำงานไหมครับทำงานที่แบบห้องสมุดแบบนี้เขาคิดชั่วโมงเท่าไหร่ครับ เหมือนชั่วโมงละ20 บาทเนี่ยนะครับ ต้องทำกี่ชั่วโมงครับ ถึงจะได้3,200นะครับเนาะ เงินหายากเหมือนกันนะครับเนาะตั้งใจทำนะครับ ให้เต็มที่นะครับ ผู้ปกครองอุตส่าห์ส่งเงินมาให้พวกเราเรียนนะครับ นี่ยังไม่รวมค่าอาหาร ค่าเที่ยวด้วยนะครับ ค่าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเรานะครับเนาะตั้งใจตั้งใจนะครับ ไม่รู้จะบิ้วยังไงแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น life coach แล้วหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ